สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอยู่กับจันอ๋องเหมือนเดิมกันอีกแล้วนะครับนะวันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ The Walking Dead All Star นั่นเองนะครับนะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงตัวละครตัวต่อไปกันนะครับ ตอนนี้นะจะพยายามแนะนำให้ครบทุกตัวแล้วกันแล้วคันอะไรเราแล้วกันนะครับนะอ่ะทีนี้เริ่มต้นเลยนะครับ วันนี้รู้สึกว่าจะมีประกาศในส่วนของการอัปเดตวันพรุ่งนี้นะครับ ก็คือในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับจะมีการอัปเดต นะครับ ในส่วนของตัวละครใหม่ของฝ่าย Bystander ก็คือฝ่ายนี้นะครับ ในส่วนของฝ่ายผู้สังเกตการณ์นั่นเอง นะก็คือตัวละครที่ชื่อว่ายูมิโกะนั่นเอง นะครับนะและ จะปลดล็อกนะครับ อุปกรณ์ส่วนตัวให้กับตัวละครในส่วนของฝ่ายผู้สังเกตการณ์ด้วยนั่นเอง นะครับนะเพราะงั้นเนี่ยตอนนี้ใครทำการอัปเกรดตัวละครอย่างไทลิสหรือใครก็ตามนะครับ ขึ้นขอบแดงไว้แล้วพรุ่งนี้เนี่ยอุปกรณ์ส่วนตัวมาแล้วนะครับ หลังอัปเดตน่าจะประมาณ 11 โมงถึงบ่าย 3 โดยประมาณนะครับ แต่ถ้าเสร็จเร็วเขาก็จะเปิดให้เข้าได้เลยนั่นเอง แต่อย่าลืมนะครับว่า iOS เนี่ยบางทีมันจะมีการปล่อยออกมาก่อน ถ้าใครไปอัปเดตก่อนที่จะอัปเดตเนี่ย ใครที่ไปอัปเดตก่อนที่จะปิดเซิร์ฟเวอร์เพื่ออัปเดตเนี่ยนะครับนะ <laughs> มันจะเข้าเกมไม่ได้นะครับ เพราะงั้นเนี่ย เห็นเขาโพสต์แนะนำว่าก็คือห้ามให้ไปปิดในส่วนของตัว auto update นะครับ เพื่อที่ว่าตัวแอปนี้มันจะได้ไม่อัปเดตเอง ให้เราปิดเซิร์ฟเวอร์แล้วค่อยกดอัปเดตนั่นเองนะครับผมนะ ยังไงพรุ่งนี้ก็รออัปเดตแล้วดูกันแล้วกันว่า ฝ่าย Bystander เนี่ยจะเก่งขึ้นมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับนะ ไทลิสจะเป็นยังไงนะครับเลกโจรใต้ของเราจะเก่งแค่ไหนนะครับยูจีนสาย sup จะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูกันนะครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปอธิบายให้แน่นอนนะครับผมนะ อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ วันนี้ครับเรามาเข้าตัวหลักของที่เราจะแนะนำกันดีกว่า นะครับ ส่วนตัวไหนนั้นชื่อคลิปก็บอกอยู่แล้วเนาะนะครับ ก็คือ เซบาสเตียนนั่นเอง นะครับนะเป็นตัวที่แบบว่าถือว่าเป็นตัวที่ป่วนมากทั้งใน PVP แล้วก็ PVE นั่นเองสามารถใช้งานได้ดีเหมือนกันนะครับ แต่ส่วนบอสไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับเพราะว่า สาย sup ลงไปในตัวบอสกิลเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ support เท่าไหร่นะครับนะเพราะเราเน้นไปโจมตีซะมากกว่านะครับ เพราะงั้นเนี่ยสำหรับเซบาสเตียนบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่เหมาะกับการเอาไปลุยด่านเนื้อเรื่อง stage ต่างๆ รวมถึงใน PVP นั่นเอง นะครับนะส่วนเพราะอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ เซบาสเตียนนะครับเป็นตัวละครฝ่ายเป็นกลางเนาะก็คือชนะทาง Predator แล้วก็แพ้ทางให้กับฝ่าย Bystander นั่นเองนะครับผมเป็นตัวละครสาย INT โจมตีระยะไกล และก็เป็นตัวละครสายสนับสนุนหรือ support นั่นเองนะครับผมนี่ ประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้ มาดู skill กัน เริ่มต้นที่ skill แรกก่อน skill ติดตัวนะครับสวนกลับทันควันนั่นเองนะครับ skill นี้จะเป็น skill ที่นะครับเมื่อเซบาสเตียนเนี่ยโดนโจมตี นะครับ มันจะทำการยกเลิก debuff ทั้งหมดก็คือ buff แดงๆที่เป็นผลเสียกับตัวเซบาสเตียนออกทั้งหมดเลย นะครับออกทั้งหมดเลยนะครับนะและถ้าในระหว่างที่เซบาสเตียนเดี๋ยวเซบาสเตียนอะไรเราอยู่ในระหว่างการโจมตีนะครับเมื่อถูกยกเลิก debuff นะครับเมื่อถูกยกเลิก debuff นะ เมื่อกี้นะพอโดนโจมตีใช่ไหมครับยกเลิก debuff ยกเลิก debuff ปุ๊บกำลังโจมตีอยู่พอดีนะครับเขาจะเคลื่อนไหวคือพุ่งไปหาศัตรูแบบสุ่ม1ตัว และทำความเสียหายนะครับสูงสุดอยู่ที่ 150% นะครับและจะใช้งานทุกๆ6วินาทีนั่นเองนะครับซึ่งศัตรูที่เซบาสเตียนสุ่มไปโจมตีเนี่ยนะครับจะโดนผลักให้กระเด็นและก็ stun เป็นเวลา1วินาทีนั่นเองนะครับจังหวะ1วิเนี่ยก็อาจจะมีผลเหมือนกันนะครับในการที่ใช้ skill หรือว่าโดนขัดจังหวะได้นั่นเองสมมติอย่างจังหวะที่อับราฮัมกำลังจะเหวี่ยงโซ่เพื่อคล้องมาโดนขัดจังหวะไปทำให้มันสามารถเหวี่ยงได้นั่นเอง นะครับผมนะก็ถือว่าเป็น skill ตัวที่ดีอยู่นะครับโดนโจมตีมานะครับแล้วจังหวะโจมตีสวนกลับลบ debuff ทั้งหมดออกแล้วก็โจมตีให้กระเด็นพร้อม stun นั่นเอง นะครับผมนะตรงส่วนนี้นะครับถือว่าเป็น skill ที่ช่วยทีมได้และสามารถป้องกันตัวเองได้ดีเหมือนกันนั่นเอง นะครับผม ต่อมา skill ที่2โรคกลัวสุนัขอันนี้ถือว่าเป็น skill ที่ป่วนมากเพราะว่า ตัวเซบาสเตียนเองจะทำการเรียกหมาออกมาครับชื่อว่าแม็กซ์นั่นเองนะครับมาด้านหลังของศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงสุดคือพูดง่ายๆว่าเป็นตัว damage dealer ของฝ่ายตรงข้ามแน่นอนนะครับจากนั้นทำไงครับหมาลากออกไปนอกสนามครับ สูงสุดเนี่ยเป็นเวลา6วินาทีด้วยกัน 6 วินี่ถือว่านานนะครับถ้าใครอยากรู้ว่านานแค่ไหนลองปรับเป็นคูณ1ดูตอนสู้บางทีตอนนี้เราคูณ2คูณ4มันไวแป๊บเดียวครับอาจจะเห็นไม่ผลไม่มากแต่ถ้าลองปรับเป็นคูณ1จะเห็นเลยว่าไอ้6วิเนี่ยมันนานอยู่นะครับนะ พอโดนลากไปแล้วนะครับในระหว่างที่แม็กซ์เนี่ยลากศัตรูออกไป ตัวเซบาสเตียนเองก็จะได้รับ buff attack นะครับเพิ่มขึ้น 40% ด้วยกันนั่นเองทำให้เซบาสเตียนเนี่ยโจมตีได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับผมนะตรงส่วนนี้ถือว่าเป็น skill ที่ป่วนมากครับเพราะอย่างที่บอกครับเรามีตัวโจมตีสมมติถ้ามีตัวเดียวเนี่ยจบเลยนะ โดนล่ากออกไปปุ๊บนะครับทำให้ในสนามเนี่ยอาจจะเหลือแค่ตัว tank หรือ sup ทำให้ไม่สามารถสร้าง damage ในการฆ่าศัตรูฝ่ายตรงข้ามได้นั่นเอง นะครับก็ถือว่าเป็นการที่แบบตัดกำลังฝ่ายตรงข้ามได้มากนั่นเองนะครับนะตรงส่วนนี้ นะ ต่อมานะครับท่าที่3นี่ก็คือเป็นการเรียกสุนัขเหมือนกันครับจะทำการเรียกสุนัขชื่อว่าเมสันออกมาทำการโจมตีศัตรูนะครับไปพร้อมๆกับเซบาสเตียนครับเป็นระยะเวลา 20 วินาทีด้วยกันนะครับแต่ถ้าอัพจนเลเวล3แล้วเนี่ยจาก 20 วิก็จะเป็น 25 วิก็จะมีหมาคู่ใจมายืนโจมตีไปพร้อมๆกับเซบาสเตียนนะครับนะ และในระหว่างที่เมสันนะครับออกมาโจมตีเนี่ยนะครับนะ จะสามารถฟื้นฟู HP ก็คือ heal นะครับให้กับพรรคพวกที่อยู่ใกล้เคียงตัวเมสันหรือตัวสุนัขนะครับสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 130% ของ Attack ของตัวเซบาสเตียนนั่นเองนะครับพูดง่ายๆว่านะครับถ้าไอ้แม็กลากศัตรูออกไป เมสันโจมตีเพิ่มขึ้น 40% ใช่ไหมครับ ก็ส่งผลให้แม็กซ์เนี่ยเมสันเนี่ยนะครับ สามารถที่จะ heal ให้กับพรรคพวกที่อยู่รอบๆเนี่ยได้แรงขึ้นนั่นเอง เพราะว่ามันจะแรงตาม Attack ของตัวเซบาสเตียนนั่นเองครับนะตรงนี้นะครับ ถือว่ามา skill 2 อันนี้ค่อนข้างเกื้อหนุนกันอยู่นั่นเอง แม็กลากไปเมสันเข้ามาโจมตีแล้วก็ heal ให้กับพรรคพวกได้นั่นเองนะครับผมนะ เป็นเวลา 25 วินาทีด้วยกันถือว่านานอยู่นะครับ เมื่ออัพเต็มนั่นเอง นะทีนี้ต่อมา skill ultimate ครับ อันนี้ skill ultimate มันถือว่าเป็น skill ที่ป่วนเหมือนกันเพราะว่าอะไร เพราะว่าเซบาสเตียนเนี่ยนะครับ มันจะทำการสาดผงยาชาครับ คือทำให้ศัตรูทั้งหมด ใช้คำว่าทั้งหมดนะครับ stun เป็นเวลาสูงสุดเนี่ยด้วยกัน 5 วินาทีนะครับ โดนหมาคาบไปแดกแล้วนะครับ โดนลากออกไป โดน stun อีกต่างๆนะครับทำให้ทีมฝ่ายตรงข้ามเนี่ยแทบจะไม่ได้เล่นเลยนะครับ เพราะงั้นในการโจมตีต่างๆเนี่ยของตัวเซบาสเตียนเนี่ยถือว่าเป็นสาย support ที่ป่วนมากนั่นเอง นะครับ รวมถึงนะครับในระหว่างที่ศัตรูโดนยาชาอยู่กำลังมึนอยู่เนี่ยนะครับ มาโจมตีไม่ได้ด้วยนะครับทำให้โดนเราเนี่ยสมมติเราโจมตีศัตรูเนี่ยแรงขึ้นนะครับอีก 25%นั่นเอง คือโดนโจมตีแรงขึ้นเลยนะครับ ในระหว่างที่โดนยาชาอยู่นะครับ แค่นั้นยังไม่พอนะครับ หมดฤทธิ์ยาชาปุ๊บกลับมาต่อสู้ได้ กลับมาต่อสู้ได้ปุ๊บทำไมครับ โดนความเสียหายเพิ่มขึ้น 35%แทนครับ โดนหนักกว่าตอนมึนอีก นะครับ ถือว่าตรงนี้เนี่ยเป็นโอ้โหเป็น skill ที่ค่อนข้างส่งเสริมกันดี แล้วก็ CC ได้ดีมากด้วยนั่นเองนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเซบาสเตียนเป็นเหมือนตัว support ที่คอยทำให้ทีมเนี่ยสามารถโจมตีศัตรูได้แรงขึ้นมากนั่นเอง รวมถึงยังสามารถที่จะเอาตัว Damage Dealer หรือว่าตัวโจมตีหนักๆของทีมศัตรูเนี่ยออกไปจากสนามได้นั่นเองครับ เพื่อเราสามารถที่จะทำการโฟกัสกับทีมศัตรูแค่ 4 ตัวนั่นเอง ตรงส่วนนี้นะครับถือว่าเป็นตัวที่ป่วนชั้นดีเลยนั่นเอง นะครับนะ อันนี้คือ skill หลักๆเลยนะครับ โจมตีสวนกลับได้นะครับ stun นะครับ นะ นี่ครับลากออกจากสนามไปตัวไหนตีแรงสุดหมาลากไปซะ มีฮิวได้นะครับ แล้วก็ stun หมู่นะครับแถมทำให้โจมตีแรงขึ้นได้อีก นะครับนะ ทีนี้ในส่วนอุปกรณ์ส่วนตัวครับมาดูกัน อุปกรณ์ส่วนตัวตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการเสริมให้กับในส่วนของตัว <coughs> นะครับ skill สวนกลับทันควันก่อนก็คือ เริ่มต้นเนี่ยนะครับ ระหว่างต่อสู้ นอกจากที่ว่าศัตรูโดนสวนกลับทันควันแล้วนะครับ มันจะโดนผลักกระเด็นใช่ไหมครับแล้วก็ stun นะครับ อันนี้ครับมันทำการลดพลังโจมตีของเป้าหมายด้วยนั่นเองนะครับนะคือตัวไหนที่โดนเซบาสเตียนสวนกลับไปเนี่ยนะครับ จะโดนทำการหักดาบ คือลดพลังโจมตีลงนะครับ สูงสุดเนี่ยเมื่ออัพเต็มนะครับ จะอยู่ที่นะครับ 30% นาน 5 วินาทีด้วยกันนั่นเอง นะครับ ถือว่านานอยู่นะครับโดนหักดาบ 5 วินะครับนะ และก็ในระหว่างนั้นนะครับระหว่างการต่อสู้เนี่ยนะครับ ตัวเซบาสเตียนเนี่ย จะเพิ่ม speed กับพรรคพวกที่อยู่ใกล้นะครับ คือใกล้เซบาสเตียน แต่ตัวเซบาสเตียนเองจะไม่ได้นะครับ เพิ่มขึ้นอีก 40 หน่วยนั่นเองครับ ตรงส่วนนี้ อันนี้เป็น buff ติดตัวเพิ่มขึ้นมาเพิ่ม speed ให้กับพรรคพวกที่อยู่ใกล้นะครับ 40 หน่วยนาน 3 วินาทีนั่นเอง นะครับนะ ตรงนี้นะครับนี่ แบบนี้เลยนั่นเอง เพราะอย่างที่บอกครับเซบาสเตียนเนี่ยเป็นตัวสาย support CC ก็คือสามารถควบคุมฝั่งตรงข้ามได้ค่อนข้างดีเลย นะครับนะเหมาะกับการลง PVE ลุยด่านต่างๆ หรือว่าลง PVP ก็ได้นั่นเอง แต่ส่วนบอสอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เพราะว่า มันจะไปลากบอสออกก็ไม่ได้เนาะใช่ไหมครับ อย่างมากก็ heal ได้ทำให้บอสโดนโจมตีแรงขึ้นได้นั่นเอง แต่ว่าก็อาจจะไม่มากเท่าไหร่นะครับ เพราะงั้นเนี่ยเหมาะกับการที่ไปลง PVE กับ PVP เท่านั้น ส่วนบอสก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นั่นเอง มีตัวอื่นดีๆที่สามารถซับ damage ได้เยอะกว่านี้นั่นเอง นะครับผมนะ อ่ะก็ประมาณนี้ ทีนี้ในส่วนของตัวอุปกรณ์ส่วนตัวนะครับ อุปกรณ์ เซบาสเตียนของอาจารย์ยังไม่เต็มเท่าไหร่นะครับ ยังไปได้ไม่สุดเท่าไหร่นะครับนะ อุปกรณ์ส่วนตัวของเซบาสเตียนที่อาจารย์แนะนำนะครับ ก็อันแรกก่อนก็คือจะเป็นไอเทมหรู ของอาซิลนะครับ ตัวไอเทมนะครับ ตรงนี้ที่ แนะนำอันนี้เพราะว่า มันจะทำให้ตัวเซบาสเตียนนะครับ มีเกจ ulti เร่งขึ้นได้ เร็วขึ้นนั่นเอง สังเกตว่า skill ต่างๆของตัวเซบาสเตียนเนี่ยจะไม่มีอันไหนที่สามารถเร่งเกจได้เลยนั่นเอง เพราะงั้นเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยให้ตัวเซบาสเตียนสามารถที่จะใช้ ulti ก็คือใช้ยาชา stun หมู่ได้เร็วขึ้นและถี่ขึ้นนั่นเอง นะครับนะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีข้อหนึ่งนะครับ หรือ รองลงมาก็น่าจะเป็นตัวรองเท้า ก็จะเป็นการเพิ่ม speed ขึ้นมาแทน ให้เซบาสเตียนมีอัตราการ gen เกจที่เร็วขึ้นโจมตีต่างๆได้เร็วขึ้น รวมถึง cooldown skill ต่างๆได้เร็วขึ้นนั่นเอง นะครับนะเพียงแต่ว่าอันนี้อาจารย์มองว่าตัว speed หรือว่า skill ของเซบาสเตียนเนี่ยอาจจะไม่มีตัวไหนที่เน้น speed มากเท่าไหร่ เพราะงั้นเนี่ยอันนี้เพิ่มไปแค่ไม่เยอะก็คือประมาณสูงสุดอยู่ที่ 25 นะครับอาจารย์เลยมองว่าเน้นไปที่ตัวเร่งเกจดีกว่า ก็คือไอเทมหรูอาซิลตัวนี้ มันน่าจะช่วยให้ เรา stun ได้ถี่ขึ้นกว่านั่นเอง นะครับนะตรงส่วนนี้นะครับนะเพราะงั้นเนี่ยอุปกรณ์ตัวนี้อาจารย์แนะนำว่าเป็นตัวไอเทมหรูหรือไม่ก็ รองเท้าละกัน 2 ชิ้นนี้เป็นค่อนข้างจะเหมาะกับตัวเซบาสเตียนนั่นเองนะครับผมนะ เดี๋ยวลองไปลงสนามข้างหน่อยละกันนะครับ ตอนนี้ ID นี้ของอาจารย์เลเวล120 แล้วแต่ว่า ยังไม่ได้ค่อยไปต่อเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือเล่นเก็บของฟาร์มเรื่อยๆเนาะ ไม่ได้เน้นอะไรมากนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ลองเอาเซบาสเตียนลง เซบาสเตียน เดี๋ยวอาจารย์เปลี่ยนเอาเคสออกแล้วเซบาสเตียนลงไปแทน นะครับเซบาสเตียนเซบาสเตียนอ่ะเจอละ นะครับ ประมาณนี้เปลี่ยนแท้งเป็น ไทลีสละกันนะครับ จะได้ยืนนานๆหน่อย ตรงนี้โดนโรซิต้ารวบไม่ได้โดนขัดจังหวะแน่นอน เพราะงั้นเอาไว้ด้านหลังเอาเกรนไปยืนหน้า ส่วนอับราฮัมยืนตรงกลาง นะครับ จะได้รวบตรงกลาง 3 ตัวได้ แต่โรซิต้าน่าจะรวบยาก เพราะว่าอย่างที่บอกครับโรซิต้าหลบเก่งมากนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนละกันนะครับ ว่าตัวไหนจะโดนเซบาสเตียนลากออกไปนั่นเอง ปั๊บเดี๋ยวอาจารย์ปรับไปคูณ1ก่อน ปั๊บปั๊บลากมาก่อนแม็กไปฮิวก่อนเลยเมษาเอาเมสันมาครับ เซบาสเตียนยิงเลยครับจังหวะนี้นะครับเซบาสเตียน นี่ครับแม็กมาลากออกไปครับลากแม็กหน้าออกไปนะครับ แต่อันนี้ skill ยังไม่เต็มนะเพราะงั้นลากไปค่อนข้างไวแป๊บเดียวนะครับก็กลับมาแล้วนั่นเองนะครับแสดงว่าทีมนี้แม็กหน้าพลังโจมตีสูงสุดนะครับอ้าวโรซิต้าพอดีบอแม็กหน้าตายพอดีครับ กลับมาได้ไม่ทันน่าจะไม่รอดครับ เพียงเห็นไหมครับตรงนี้ตัวไม่ว่าจะเป็นเมสันหรือแม็กนะครับก็จะสามารถช่วย support ทีมได้ยินเองเป็นว่าอันนี้อาจารย์จัดยังจัดทีมมาไม่เหมาะเท่าไหร่ นะครับนะ จังหวะรวบหรืออะไรต่างๆนะครับ อ่ะวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับในส่วนของตัวละครเซบาสเตียนนั่นเองส่วนพรุ่งนี้จะมีอัปเดตก็คืออย่างที่บอกไปครับตัวละครสาย ฝ่าย bystander หรือผู้สังเกตการณ์ก็จะทำการปลดล็อกตัวอุปกรณ์เข้ามาแล้วนั่นเอง นะครับนะเพราะงั้นจะเป็นยังไง tier list หรืออะไรการปรับต่างๆน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามแล้วกันนะครับยังไงจะทำให้ครบทุกตัวแล้วกันจะได้ดูเป็น guideline ต่างๆเดี๋ยวถ้าตัวเก่าหรือตัวไหนมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลอะไรก็จะมาอัปเดตให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับผมนะไม่ต้องเป็นห่วงนะครับนะ ยังไงก่อนจากกันวันนี้เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ติดตามช่องอาจารย์หน่อยกันนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปคราวหน้านะครับสำหรับใครมีข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถพูดคุยกันใต้คลิปหรือว่าใน Facebook หรือว่าในตัวกลุ่มของตัว The Walking Dead All Star ได้เหมือนกันนั่นเอง นะครับวันนี้อาจารย์ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ